มาอีกแล้วมาอีกแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นจังไดแน่ค่ะรวยกันเฮ่งเฮ่งกันสุผู้สุคนแม่นบ่ค่ะมื้อนี้มื้อเลขออกเนาะเพื่อนๆค่ะแต่ว่าสิ่งที่บ่ลืมก็คือไปให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปชมน้องอุ๋งอิ๋งไปเบิ่งทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงคืนนี้เพิ่นเล่นอยู่กาฬสินธิ์เด้อค่ะเพื่อนๆค่ะไปเป็นกำลังใจให้เพิ่นเด้อค่ะ ไปเบิ่งไปชมแสงสีเสียงหน้าเวทีว่าจะยิ่งใหญ่อลังการขนาดใดบ่ถืกเลขบ่เฮงก็บ่เป็นหยังงวดหน้างวดหน้าเอาใหม่งวดหน้าจั่งใดก็ต้องเป็นของเฮาแม่นบ่คะงวดนี้บ่ถูกบ่ต้องเสียใจก็คือแอดค่ะบ่ถูกก็บ่ก็บ่เสียใจงวดหน้าเฮาก็เอาใหม่ มาส่งกำลังใจให้น้องคือเก่าคืนนี้หน้าเวทีบ่พลาดค่ะลำโพงซ้ายไปค่ะไปเฮาไปจับจองกันมื้อคืนได้ติดตามว่า เพิ่นเล่นอยู่กาฬสินธิ์คือกัน ว้าว บัตรขายเบิดค่ะพี่น้องคะเพิ่นบ่คิดบ่ฝันว่า ขนาดว่าสงกรานต์คนสิมาเบิ่งเพิ่นขนาดนี้หน้าเวทีบ่มีหม้องว่างเนาะคนปูสาดท่าตั้งแต่ตั้งแต่เพิ่นกำลังไปตั้งเวทีตั้งแต่บ่ทันอ่าบ่ทันมีเขาเอิ้นว่าอิหยังบ่ทันมีการแสดงบ่ทันมีหยังแค่แบบว่าเพิ่นกำลังตั้งวงตั้งหน้าเวทีจัดฮ้านจัดหยังก็มีคนไปปูสาดท่าเฮาเป็น เอฟ ซี ที่อยู่ในต่างแดนเฮาเห็นเฮาก็ดีใจเนาะเฮาก็ดีใจนำอันสาวน้อยเพชรบ้านแพงทีมงานที่เพิ่นมีคุณภาพเนาะที่เพิ่นได้สร้างสรรค์ผลงานเพลงออกมาให้เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมได้รับฟังเพื่อนๆค่ะมื้อคืนอันเช็คเบิงลูกทุ่งเน็ตเวิร์กจบแบบบ่เท่อยู่ในอันดับสี่เด้อค่ะขึ้นในอันดับสี่จาก ยี่สิบถึงสามสิบ อันดับค่ะเพื่อนๆค่ะเลือกเขาสาอายมาในอันดับหกค่ะเพื่อนๆค่ะสุดยอดคักบ่แม่นว่าบ่แม่นว่าเพลงใดสิขึ้นมาติดอันดับได้ง่ายๆก็ต้องอยู่ที่ว่าเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ซอยหนุนซอยดันคอยเข้าไปเบิ่งบ่แม่นว่าเฮาสิหยุดคอยสนับสนุนเฮาก็ต้อง ถึงว่าเพิ่นทะลุสิบล้านแล้วเฮาก็ต้องสนับสนุนต่อค่ะเพื่อนๆค่ะมาส่งกำลังใจให้คือเก่าเว้าหลายก็ย้ายห่างแม่นบ่คะฟ้าวไปเบิ่งฟ้าวไปจับฟ้าวไปจองว่าหน้าเวทีไปลุ้นกันว่ามื้อนี้คืนนี้น้องสิใส่ชุดใดออกมาแม่นบ่คะเป็นกำลังใจให้สุผู้สุคนคือเก่าเด้อค่ะเด้อฮักน้อยๆแต่ว่าก็ฮักโดนๆคือเก่าเสมอมั่นเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะฝากเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีในเด้อค่ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด love กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่สมศรีนำแน่เป็นกำลังใจให้น้องคือเก่าถึงว่าจะอยู่ในต่างแดน ข่าวสารอาจจะรับชมข่าวสารอาจจะช้ากว่าจักหน่อย เพราะว่าเวลาอยู่ทางยุโรปอาจจะช้ากว่าเมืองไทยเนาะอาจจะ จะมาเว้ามาคุยอ่าส่งข่าวสารให้น้องอาจจะช้าจักหน่อยแต่ว่าก็มาด้วยใจฮักก็ฮักด้วยใจ ยืนอยู่ในใจแล้วที่หนึ่งก็อยู่ในใจแล้วที่หนึ่งเสมอไปค่ะเพื่อนๆค่ะฮักแล้วฮักเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ